สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิตติพงษ์ สุวรรณราชนะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการออกแบบซอฟต์แวร์ขั้นต่ำ MVP นะครับ โดยการใช้หลักการของ Design Thinking ผ่านทาง Google Sheets ครับ ในหัวข้อที่จะบรรยายในวันนี้นะครับ จะแบ่งเนื้อหาออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องของการออกแบบซอฟต์แวร์ขั้นต่ำ MVP ครับ ส่วนที่สองนะครับ ก็คือในเรื่องของการใช้หลักการ Design Thinking ที่สามารถช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยได้ฝึกการคิดที่มากขึ้นในการแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็หัวข้อที่สามนะครับ จะพูดถึงตัว Google Sheets นะครับ ที่จะทำให้ผู้เรียนและผู้สอนเนี่ยสามารถทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เรามาดูในส่วนที่หนึ่งกันนะครับ ถ้าพูดถึง MVP นั้นผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะรู้หลักการนี้มาพอสมควรแล้วนะครับ MVP ก็เป็นหลักการหรือว่าเป็นเครื่องมือทางกลยุทธ์ทางธุรกิจนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดความเสี่ยงผลิตสินค้าต่างๆ ได้มีความเหมาะสมการที่จะทำนะครับ และเช่นเช่นเดียวกันครับ เราก็สามารถที่จะสร้างซอฟต์แวร์ให้มีความเหมาะสมกับงานนั้นๆ ไม่สร้างซอฟต์แวร์ที่ใหญ่หรือว่าขนาดที่โตเกินไปกว่างานจริงนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเสียเวลาค่อนข้างมากครับ ถ้าเราดูรูปนี้นะครับ เราจะเข้าใจ MVP ได้ง่ายขึ้นครับ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็คือว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเริ่มจากการที่มาสร้างล้อรถอ่านะครับนะ ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างพาหนะที่จะเดินทาง ต้องมาสร้างล้อรถ สอง ได้ล้อรถแล้วมาสร้างช่วงล่าง สาม มาสร้างตัวถังรถ และ สี่ มาใส่เครื่องยนต์ต่างๆ จนทำให้รถสามารถวิ่งไปยังจุดหมายปลายทางได้ ซึ่งกระบวนการดังกล่าวจะทำให้เราเสียเวลาค่อนข้างมาก แต่มองกลับนะครับในเรื่องของ MVP นั้น เราจะสร้างรถหรือว่าสร้างพาหนะให้มีความเหมาะสมกับระยะทางที่เราจะเดินทางกันนะครับ ตัวอย่างเช่น เราเดินทางไม่ไกลก็อาจจะใช้แค่สเก็ตบอร์ดนะครับ หรือใช้สกูตเตอร์ ถ้าไกลหน่อยก็อาจจะใช้จักรยาน มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ครับ เราเห็นได้ว่าเราจะออกแบบมาสิ่งนั้นให้เหมาะสมกับการเดินทางของเรานั่นเองครับ MVP นั้นจะเน้นอยู่ประมาณ สาม เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกคือการ build เราจะเป็นการสร้างซอฟต์แวร์ให้มีคุณสมบัติมีความสามารถขั้นต่ำของเรื่องนั้นๆนะครับ สอง ครับ เราจะต้องทำการวัดดูว่าความพึงพอใจของการใช้ซอฟต์แวร์ที่เราได้ดีไซน์ออกแบบไว้นั้นเป็นอย่างไร แล้วก็ สาม ครับ เราจะพูดถึงเรื่องของการเรียนครับ ก็คือเรียนรู้ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้น มันสามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดได้อย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูเรื่องของ Design Thinking บ้าง มาเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบและวิเคราะห์ระบบนะครับ ในชั้นเรียนนั้นผมพยายามที่จะใช้หลักการของ Design Thinking เนี่ยช่วยให้นักเรียนเนี่ยมาคิดมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ ห้า ขั้นตอนที่อยู่ในกระบวนการของ Design Thinking ก็คือ Empathize นะครับ Define Ideate Prototype และก็ Test ครับ เพราะว่าในการออกแบบซอฟต์แวร์นั้น ถ้านักศึกษานะครับได้ฝึกคิดจากปัญหาจริงๆ เขาก็จะรู้ว่ากระบวนการคิดเนี่ยมันสามารถทำให้เขาเกิดเป็น solution ใหม่ในการแก้ไขปัญหาได้นั่นเองครับ สิ่งสุดท้ายนะครับ ผมจะพยายามใช้ตัว Google Sheet เนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนให้เรื่องของ เอ็ม พี วี นั้นทำให้ผมสามารถเห็นความคิดของเด็กๆ และก็สามารถตรวจงานได้มากขึ้นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ โดยการที่ผมจะใช้ Google Sheet เนี่ยสร้างขึ้นมานะครับหนึ่งชีตหรือผมเรียกว่าเป็น Master Sheet แล้วกันนะครับ ผมจะออกแบบข้อคำถามต่างๆ เข้าไปในชีตนี้ แล้วก็มีการแบ่งสีสันต่างๆ เพื่อให้เด็กๆเข้ามาตอบคำถามจาก Master Sheet นี้นะครับ เมื่อผมสร้าง Master Sheet เสร็จปุ๊บ ผมก็จะล็อก Master Sheet นี้ไว้นะครับ ไม่ให้เด็กๆเข้ามาแก้ไขนะ แล้วก็ผมก็จะบอกลิงก์ว่าอ่าโอเค เด็กๆเข้ามาที่ชีตนี้นะ แล้วให้ทุกคนคลิกขวาที่ Master Sheet ของอาจารย์ และทำการทำสำเนาออกไป จากนั้นเขาก็จะสร้างชีตใหม่แล้วก็ตั้งชื่อของตัวเองนะครับ และเขาก็ตอบข้อคำถามต่างๆ ที่อยู่ในตัวชีตของเขา และผมก็จะมาเข้ามาตรวจงานในนักเรียนแต่ละคนนักศึกษาแต่ละคนนะครับทำให้ผมได้รับความสะดวก แล้วก็ได้เห็นความคิดของเด็กๆ ที่เขาดีไซน์ระบบออกมา เด็กๆก็จะสะดวกด้วยยิ่งขึ้นครับ เขาสามารถที่จะเห็นแนวคิดต่างๆของเพื่อนที่ได้ออกแบบซอฟต์แวร์ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านขอบคุณครับ